อะไรนะ
เอาละ
สวัสดีครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
พี่นัท ชาแนลครับต้องส่งกันอยู่เนี่ย เจ้า
วันนี้เราจะมาลุ้นกัน วันนี้มีกล่องพัสดุมาส่งอีกแล้วนะครับ
ใช่
จากผู้ใหญ่ใจดี
ค่ะเออ
เพื่อนสั่งแล้วก็อ่ามอบมาให้นะครับ ก็
เออ
มาลุ้นกันว่าในนี้คืออะไร
ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้คือใคร บอกได้บอ
เป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อ๋อ มันมาไกลนะเนี่ยเบียร์
ใช่
มันมาไกลนะเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีให้มา แต่มันมาไกลมาก
เพื่อนบอกว่ากินให้อร่อยอร่อยเลยนะ
ใช่ แสดงมันคือของกินใช่ไหม
ใช่
อืมอืมอืม ปาติโถ
เฮ้ย
ยัง นะ
อันนี้ด้วย
เฮ้ยเอาปัดเองเอาไม่ได้
ได้แล้ว
นี่ ว้าวว้าวว้าว สิ่งที่หายากมากที่สุดในกกอกเบียร์
กุ้งแห้ง
แม่น ป๊าด
โอ้
เป็นกุ้งแห้งชั้นดีด้วยนะนี่
เหรอ
เออ นี่ กุ้งแห้งสด ไม่ใช่แห้งแห้ง จากสตู
แล้วก็ พี่พี่ทำไมปลาอะไรมันทำไมใหญ่อย่างไรเนี่ย
สตู อันนี้เขาเรียกปลาอินทรีทำที่คะน้าปลาเค็มกินกับปลาอินทรีเนี่ยเห็นบ่ มา ปลา
อุ้ยโอ้ย
ดนี่เห็นบ่ เห็นบ่
พี่ทำไมตัวมันยาวเลยอ่ะ
ใช่ เราต้องหัดมาหั่นทำเป็นท่อนเป็นท่อนอีกเด้เนี่ย นี่
อุ้ย
หัวมันนี่นะ พี่นัทจะพูดให้ฟังหัวมันทำเต้าเจี้ยวหลนอร่อยมาก
อ่า
นะ ตัวมันก็ผัดคะน้าปลาเค็ม
อืม
ยำปลาเค็ม
อืม
เนาะ แล้วก็ผัดข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
ทำได้หลายเมนูตัวเนี้ย
ยำมาเค็มอะไรมั้ง
ได้ยำปลาเค็มคะน้าปลาเค็ม
อืม
ข้าวผัดปลาเค็ม
อืม
อืมทำได้หมด หัวมันนี่ก็เอาไปทำแจ่ว
อืม อืม
ทำเต้าเจี้ยวหัวปลาอินทรีอืม
อืม อืม
อ่าเบียร์ว่ากุ้งแห้งนี่ทำอะไรได้มั่ง
กุ้งแห้งข้าวต้ม
อืม แล้วทำอะไรอีกนอกจากข้าวต้มอย่างเดียว อ่ะ เจ้าสิ เจ้าคิดสิ กุ้งแห้งทำอะไรได้มั่ง
อันเนี้ยตำ ตำน้ำพริกกะปิก็ได้ใส่กุ้งแบบนี้นะอร่อย
ใช่ เออเออ
อร่อย
เออ ถูกแสดงว่าเคยกิน
แล้วก็
แล้วอะไรอีก
เอามาคั่วกินก็ได้
อืม
อร่อย
อืม
งานหมดเลย
แม่
ก็ไม่รู้ ไม่แต่ก๋วยเตี๋ยวเขาจะเอาเนี่ยมาตำตำใส่น้ำกะปิแต่จะอร่อยมาก
เออ เอา ใช่ เอามาทำข้าวคลุกกะปิก็ได้
อืม
เจ้าไปหามะม่วงมา
จ้า
ทำข้าวคลุกกะปิให้เจ้ากินวันหลัง
อ๋อได้
แล้วก็ได้ได้หลายอย่างอุ้ยอุ้ยทอดหมู
อืม
ทอดหมู
ตัวใหญ่เลย
ทอดหมูไว้ทอดหมูไว้
อืม
ตัวปักใจเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ
ใช่
เพิ่นสั่งมาให้รอบที่แล้วก็มีอะไรนะ
ตัว
รอบที่แล้วก็มี
แม่ปลาหมึก
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกแห้ง
ที่ส่งมาให้นะครับเพิ่นสั่งมาให้
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ปลาหมึกแห้ง
นี่นี่
แล้วนี่ก็เป็นปลาอินทรี
ปลาหมึกแห้ง ใช่
แล้วก็กุ้ง
กุ้งแห้ง กุ้งแห้ง ปลาอินทรี
อืม โอ้ทอดนี่กินอร่อยโอ้ ผักไร้เนี่ยมันหน่อยๆนี่
บ่ทอดบ่ทอดเดี๋ยวจะทำอะไรให้เจ้ากิน
นี่นะครับ มันทำอะไรได้เหรอพี่เนี่ยนะ แต่ว่ามีทอดกับปิ้งนะที่เคยดูนะ
แกงจืดก็ได้
อันนี้นะ
ใช่
ว่าไม่จะกิน
ใส่หัวไชเท้า หัวไชเท้าใส่ปลาหมึกแห้ง
อืม
กับกุ้งแห้ง
เหรอ
แบบที่เจ้ากินวันนั้นอ่ะ มันจะฟินมากเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
อ๋อแต่แต่แต่ยังไม่เคย
กลับ เออ เดี๋ยวกลับมา ซื้อหัวไชเท้ามาด้วยนะ
เออ
ถ้ากลับบ้านอ่ะ
เดี๋ยวนะมีมีชื่ออยู่แต่เป็นภาษาอังกฤษไม่ไปอ่าน
อ่านสิ
อ่านชื่อสรุปอะไรไม่ได้
ชื่อพี่อะไร
ที่ เนี่ยชื่อรักเลย เป็น เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
เป็น เอฟ ซี จากออสเตรเลีย
ใช่
อ้ายมาดู มีขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย เขาเอาปลาอินทรีกับกุ้งแห้งมาให้อ้ายเนี่ย นี่ เป็นไง ปลาอินทรีจำหนับเลย
โอ้โห
เป็นไง
ตัวบิ๊กบึ้มเลย
อ่ะลองดูที่ตัวขนาดไหน ปาด
ป๊าด
รู้ไหมว่าตัวเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหม
ตัวนี้ เยอะนะพี่เบียร์เนี่ย
บ่
ไซส์ใหญ่เนี่ย
บ่
ปะประมาณสองพันถึงสองพันได้
ใหญ่มาก ตัวนี้เนี่ย
อืม
ใช่ ชิ้นน้อยๆชิ้นละร้อย
อืม
เบียร์คิดดิ
ชิ้นบางๆเลย
บ่
ชิ้นละร้อย ตัวนี้อาจจะถึงสามพัน
อ๋อ
ใช่ เนาะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคร
ขอบคุณนะครับ
ับจากออสเตรเลียเด้อ
ออสเตรเลีย
ทางนี้
มี
นะครับ
ด้วย
ปลาหมึกขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อจากออสเตรเลียครับ
ขอบคุณมาก
มีกุ้งแห้งมีปลาหมึกมีปลาอินทรีเนาะ
ใช่
ครับ
อันนี้ เราไปใส่ตู้เย็น แต่ไอสองแห้งเนี่ยไม่ต้องใส่
อืม อ๋อใส่นอกได้
ใช่ไอเนี่ย
อืมข้างนอกนี่อยู่ได้ อันนี้ต้อง
นะก็ขอให้
อืม
ผู้ใจดีมีความสุขมากๆเลยนะครับ
ใช่เดี๋ยวจะ
ครับ
ขอให้
ให้ไทยอุดรบ้างบ้าง
ร่างกาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เดี๋ยวจะเอาหัวปลามาทำเต้าเจี้ยวหล่นให้เจ้ากิน
โอ้ย
หลน
หล่นเต้าเจี้ยว
เอาเอา
หลนปลาอินทรี
เขาบอกว่าทำกับข้าว
อืม อืม
ให้อร่อยอร่อยนะและให้แบบน่าทานให้ดูหน่อยเด้อเขาบอกแบบนี้
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับเอ้า
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบสิ่งนี้มาให้พี่นัทนะคะ
อืม
หายากที่สุดในสกลนคร เราก็ไม่เข้าใจกันว่าแถวนี้เขาไม่กินกันหรือยังไง
ไม่แบบแต่ละที่อยากกินไม่เหมือนกัน
อืม เออใช่
แม่แต่ละที่กินไม่เหมือนกัน
แต่ละถิ่นแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
แม่
อืม
แต่มันตัวใหญ่จริงมันอยู่ในทะเลป่ะเนี่ย
โอเค ใช่ ใช่ มันอยู่ในทะเล
เอาเอาเอา
เบียร์รู้ไหม ตัวเนี้ยไม่ต่ำกว่าสาม เพราะต่อนละร้อยอะเบียร์นับต่อนดูดิอะ
เอา
ถ้าบ้างประมาณเนี้ยชิ้นละเจ็ดสิบบาท
โอ้มันได้ ก็ได้เยอะอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ นี่ เห็นป่ะ
โอ้เอาเอาเอา
เอาเอา
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะทำเมนูอะไรกินนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ใช่ลุ้นกันค่ะนะคะเดี๋ยวจะรังสรรค์เมนูให้บ่าวเบียร์ตะลึง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวซอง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 
สำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าเออ
แค่นี้นะครับนี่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 
เออ
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะเอฟ
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ซี ทุกท่าน ครับทำกับข้าวก่อนนะครับเราจะแย่งชิงนะคะ คลิปนี้ใครจะลงก่อนกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณครับ